โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Spintires นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน mod <laughs> wheelchair หรือว่ารถเข็นมหาปลัยนั่นเอง <laughs> โอ้โห ดูซะก่อนนี่คือรถเข็นออฟโรดนะครับผม ดูซิว่าจะไปได้สักกี่น้ำ นี่เปิด diff lock ด้วยอะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ ยังไงครับ ไปได้หรือเปล่าโอ้ยเฮ้ย ยังไงวะน่ะ ไปได้วะท่านผู้ชม โอ้ยสุดยอดครับ เอ้ยเป็นรถเข็นที่ ไม่ใช้น้ำมันด้วยนะ อ๋อ มันจะน้ำมันมาจากไหนล่ะ <laughs> เอาละติด ติดนะ ขึ้นไม่ไหวแล้ว อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ สงสัยจะเรียบร้อยตรงนี้แล้วล่ะ เพราะว่าจมไปมิดล้อแล้ว <laughs> ถอยหลัง ฮึบ ถอยหลังครับ นี่ยังถอยหลังได้อยู่ฮะ ไอ้ยะ บอกเลยว่าเจ๋ง อ่ะเดินหน้าต่อ เอ้ย ชิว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  แต่ผมว่าถ้าลงน้ำนี่ดูท่าจะไม่รอดนะครับเอ้ยเดี๋ยว <laughs> หน้าทิ่มไปแล้วอะ <laughs> ล้อลอยนะครับ เป็นงานแล้วฮะ เรียบร้อยครับ ล้อลอยฮะ ต้องเอาวีโก้มาช่วยดันแล้วแหละ วีโก้ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ ใส่ตรงนี้ได้อะ อืม แต่ทำไมมันเหมือนว่ามันบอกว่าใส่ไม่ได้เลยล่ะ อันนี้คืออะไร อืม ดูไม่ออกว่ามันคืออะไร เหมือนกับว่าเปลี่ยนล้อหรือเปล่า ประมาณว่าเปลี่ยนแม็กมั้งนะครับ ดูจากที่เท่าที่สังเกตดูนะฮะ นี่ใส่ไป นี่ใส่ไป มีหลังคาปิดด้วย มีกันชนนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้ อันนี้ฝาปิด นี่โว้ยเจ๋ง มีใส่เยอะแยะเลย แต่ไอ้ตรงนี้กลับใส่ไม่ได้เนาะ อ่า นี่ฮะใส่ได้แล้ว เราจะใส่เป็นอะไรดีอะอันนี้ดีกว่า นี่ล้ออะไรล้ออะไร ไป เราไปช่วยเพื่อนกันก่อนครับ ไปฮะวีโก้ช่วยเพื่อนนะครับ นี่วิ่งแบบชิวๆครับวีโก้เรา <laughs> วีโก้เรา เอ่ออะไรต้องการรับชมถ่ายทอดสด เพื่อนเราถ่ายทอดสดเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ่า ต้องเชื่อมโยง อันนี้ก่อนครับ เราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยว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  ช่วยเยอะไปแล้ว เยี่ยม ก็ รีแพร์ ไม่ได้ อ่ะ มา ไปต่อ ชึบ นี่ ไปได้ว่ะท่านผู้ชม ชิวๆเลยครับ นี่รถเข็นเราออฟโรดมาก บอกเลย นี่ วีลแชร์ออฟโรด โอ้สุดยอด นี่ไปแบบชิวๆครับ ไปเร็วด้วยนะ ไม่ใช่ไปช้าๆ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันเลี้ยวแบบอันนี้มากเลยอะ เวลาไปเร็วๆมันเลี้ยว เลี้ยวปุ๊บปั๊บมากเลยครับ ใครทักมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยทักแล้วกัน ขอเล่นเกมก่อนนะฮะ สงสัยเวลาอัดคลิปจะต้องอันนี้แล้วมา เขาเรียกว่าอะไร เวลาอัดคลิปต้องปิดตั้ง stream เป็นออฟไลน์ก่อนครับ อ่า ไป ยาวไป นี่ฮะ โอ้ย จมมาจมจม แหม ได้ต่อ ได้ต่อ ชิวๆก็บอกเลย นี่ นี่ โอ้โห รถเข็นมันมีอันนี้ให้ดึงป่าวะ อ๋อ มี มี ชิวๆครับ ไม่ต้องกลัวติด ถ้ามีต้นไม้อยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเอารถเข็นไปลงน้ำบ้างดีกว่า จะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับ นี่ ชิวๆบอกเลย มาสเตอร์อีอีกำลังเล่น Dead by Daylight จริงๆ Dead by Daylight ผมก็อยากเล่นนะ แต่ว่ามัน มัน คือผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยโอเคครับ ถ้าจะเล่นต้องแบบเล่นกับเพื่อนเยอะ แล้วคราวนี้เน็ต เน็ตบ้านผมมันหนึ่ง อัพโหลดหนึ่งเมกก็จริง แต่ว่ามันวิ่งมาไม่เต็มครับ มันมามาหายหาย พออัพคลิปได้นี่ก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะฮะ บ้านนอกก็อย่างนี้แหละ เน็ตปลายสายครับ ปิงไม่ต้องห่วงครับ ปิงอย่างเยอะ อ่า แค่คุยวิดีโอคอลยังกระตุกอ่ะ คิดดูสิ นะ โหยติดท่อนไม้ว่ะ ไปไม่ได้ครับ อึ๊บ อื้อหือ ยังไงเนี่ย ติดท่อนไม้ ท่อนแค่นี้อ่ะ โอ้โห นี่ไง เรามีเครื่องทุ่นแรงครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย คว่ำมาแล้วฮะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ด้วย เวรกรรม ต้องเป็นงานให้วีโก้เราอีกแล้ว <laughs> วีโก้เราต้องไปช่วยอีกแล้วครับ แหม วีโก้บอกเสียงเป็ดเลย นะ โอ้ย วีโก้เราก็โหดจริงครับ วิ่งแบบชิวๆเลยครับ เฮ้ย พอแต่พอแต่งมาแล้วดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยฮะ ดูสวยกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยครับ ไหนอยู่ไหน ผมว่าผมว่ามาลากรถเข็นเล่นกันดีกว่า รถเข็นคงจะไปได้ยากกว่าเดิมนะครับ มาฮะ ลากรถเข็นไปเลย นี่ <laughs> พังช่างมันครับ ลากรถเข็นเล่นเลยฮะ อ๋อ เอาไปไหนดี เอาไปไหนดี ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ออก ออกขวาเติมน้ำมัน ออกขวาเติมน้ำมันครับ นี่ ออกขวาไปเติมน้ำมันกัน เติมน้ำมันเสร็จก็ วิ่งลุยกันต่อ โอ้โห ตรงนี้หนืดมาก แล้วคิดดูต้องเอาไอ้รถวีลแชร์มาด้วยครับ ไปแทบไม่ไหวเลยฮะ โห มีพังอ่ะ ผมว่ามันพังแล้วแหละรถอะ เดี๋ยวขอมาเติมน้ำมันก่อนครับ เยี่ยมยอด กระเทียมดองมาก ปึ๊บ เรียบร้อยน้ำมันเต็มแล้วจ้า เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะบวกน้ำมันเพิ่มได้อีก สี่ร้อยลิตรครับผม ไปฮะ ลุย เดี๋ยวจะวีลแชร์ลงน้ำครับ นี่ข้างหน้าเรานี่แหละ ลงไปเลย โอ้โห มีเละกับเละครับงานนี้ นี่ มาวีลแชร์ตามมาครับ ตอนนี้วีลแชร์เละ เละมากเลย โอ้แต่ว่ารถเราก็ เหมือนจะไปไม่ค่อยไหวนะครับ นี่ เฮ้ยดูถูกวีโก้มากเกินไปแล้ว นั่นไง ดูถูกวีโก้มากเกินไปครับ ติดหนึบเลยฮะ เวรกรรม อ๋อ ตรงไหนดี ถึงหรือเปล่าเนี่ย มองไม่เห็นด้วย มุมกล้องเกมนี้ก็แปลกๆนะ อ่า ดึงไปฮะ เฮ้ย เดี๋ยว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  อ่า ดึงไป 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 โอเค อ่า เยี่ยม แล้วเราก็ ดันรถเข็นเลย <laughs> โอ้โห กะจะดันรถเข็น เรียบร้อยเลยฮะ ซ่อมรถเข็นได้นะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยไง ต่อเชือกก็ต่อไม่ได้ครับ เวรกรรม ไม่เป็นไร เอามันไปกลับบ้านดีกว่า ไปวิ่งที่บ้านต่อฮะ นี่วิ่งกันตรงโคลนเนี่ย นี่เป็นไง สุดยอด สุดยอดครับ จมไปแล้ว ถอยหลัง ถอยหลัง อ่า ถอยหลังได้อยู่ แหม มีการหมุนพวงมาลัยด้วยนะ แหม มันอะไรจะสมจริงขนาดนั้น อ๋อ ยังไงครับ ยังไงฮะ ไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่า เฮ้ย ไปได้ว่ะ เออ เห็นอย่างนี้ไปได้นะเว้ย เออ ชิวๆ โอ้ เจ๋งครับ วีลแชร์ออฟโรดนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไม่ได้ ติดอะไรไม่รู้ ถอยหลังก่อน อ่า ไป เอา เฮ้ย ติด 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 ล้อเรามันน้อยนะ ต้องเข้าใจ ต้องค่อยๆไปครับ นี่ วิ่งกันแบบชิวๆไป ของจริงมีป่าววะ วีลแชร์ออฟโรดเนี่ย <laughs> ดู คือ คือถ้ามีก็คงจะนั่งกันไม่ติดเบาะครับ คงจะเละกันตั้งแต่ สองสามเมตรแรกแล้วแหละ แต่แค่ตรงนี้คงจะยกล้อล้มไปแล้ว <laughs> เอายังไง ไปได้หรือเปล่า เอา มันเลี้ยวไม่ได้นะ มันล้อหน้าเราเล็กแล้วมันติดอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ต้องวิ่งตรงกลางๆนี่ถึงจะเลี้ยวได้ แหม ได้อยู่ได้อยู่ เออ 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 นี่เจ๋งเจ๋ง อ่า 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 เอ้ย เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ อ่า ชิวๆครับ ชิวๆฮะ เอา เฮ้ย เดี๋ยวดิ <laughs> เลี้ยวก่อน โอ้โห เลี้ยว เลี้ยวก่อน เดี๋ยว อย่าพึ่ง อ่าฮ่า เลี้ยวขวา ฮึบ อ่า เลี้ยวได้ละ ตอนแรกมันเลี้ยวไม่ได้นะ ไม่รู้มันเป็นอะไร ที่มันส่ายอยู่นี่คือมันไม่คืนล้อนะครับ เวลาเราเลี้ยวไปแล้วเราต้องคืนล้อเองนะฮะ คืนล้อเองไม่พอนะครับ เวลาเราตกหลุมเนี่ย ล้อมันหมุนด้วยฮะ ล้อมันเลี้ยวไปเองด้วย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ มันทำให้เลี้ยวยากมาก เอามาดูกันสิ เอื้อ <laughs> จมเลยฮะ หน้าจมเลย โอ้โห โคลนตรงนี้หนา หนาแน่นมาก หนืดโคตรๆ เราจะไปได้หรือเปล่าฮะ เรามาดูกัน เราจะไปได้หรือเปล่าครับ นี่ ยังไป อุ้ย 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 ยังไง ยังไงครับ มาได้หรือเปล่า หือไม่ได้แล้วล่ะ ติดนะ ไปต่อไปต่อ ฮึบ ฮึบ <laughs> ค่อยๆไปครับ เรื่อยๆฮะ เหมือนขุดหลุมฝังตัวเองยังไงก็ไม่รู้ว่ะ อ่า อ่าฮะ ดูถูกไป ดูถูกไป วีลแชร์เราเจ๋งอยู่แล้ว นี่ ไปได้ว่ะ เออ ไปได้ว่ะ ไอ้ยาสุดยอด วีลแชร์ออฟโรด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะทิ่มดินอยู่แล้ว <laughs> จมที่โคลนแล้ว โอ้โห โอ้โห อือหือ หนึบหนับมากบอกเลย ถอยหลังนิด ถอยหลังนิด เยี่ยม ไปต่อครับ อ่า ชิลมาก ชิลมากครับ บอกเลย นั่งกินลมชมวิวได้เลยนี่ <laughs> ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ อ่า นี่มีการเลี้ยวด้วย อันนี้คือเร่งเครื่องสุดแล้วนะเนี่ย <laughs> น้ำมันยังไม่ลดถึงลิตรเลยครับ ติดนะ ต้องถอยหลังก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ถอยหลังเหมือน เหมือนฆ่าตัวตาย เรียบร้อยนะฮะ ฟรีนะครับ ล้อฟรี ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น หมายความว่ารถมันติดนะครับ อืม ข้างหน้าไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเป็นฝั่งนู้น ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยว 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 ค่อยๆดึง อืม จะไปได้ไหมเนี่ย คือถ้าดึงแรงปุ๊บ อ้าว เรียบร้อยเลยฮะ คือพอเวลาเราดึงแรงนี่ ถ้ารถคว่ำเมื่อไหร่ก็จบ จบข่าวเลย ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ โอ้โห เรียบร้อยเลยอะ รถเข็นไร้ค่าไปเลยฮะ เอาใหม่ เรามาวิ่งทางชิวๆนี่มา ไปตรงนั้นโคลนแบบหนึบเกินครับ ไปไม่ไหวฮะ มาตรงนี้ดีกว่า วิ่งกันแบบชิวๆครับ เปิดไฟไม่ได้ด้วยคันเนี้ย โอ้โห ติดแล้ว ยังไปไม่ถึงไหนเลย ถอยหลัง ผมว่ามุมกล้องเกมนี้มันแปลกๆนะ ผมว่ามันแปลกๆครับ บอกเลย นี่ ไปไปไป นี่ โคตรแนวเขาบอกเลย อยากเอามันไปวิ่งลงน้ำบ้างวะ ข้างหน้าเรามีน้ำปะ เราอยู่ตรงนี้ครับ กดซูมยังไงแวะ นี่ เออ ข้างหน้าเรามีน้ำนิดนึงครับ มาแล้วก็ลุยเลยดีกว่า มา โอ้โห เราจะผ่านตรงนี้ได้เปล่าวะเนี่ย น่าจะไหวอยู่นะ น่าจะนะ ข้างหน้าไม่ทิ่มซะก่อน ไปครับ ไปต่อครับ นี่ โอ้โห สุดยอดรถเข็นนะครับ เจ๋งมาก อลังการมาก <laughs> เดี๋ยว ติดต้นไม้ ถ้าเป็นรถคันใหญ่ๆนี่ ไอ้ต้นไม้แบบนี้ ไปได้ชิวๆนะครับ อ้าว ดูซิขึ้นเนินไหวเปล่า ไหน ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินนะ อ่า ไหวไหม เรามาดูกันนะ ไหวหรือเปล่า เอ้ยยะ เหมือนจะไหวครับ แต่ว่า ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยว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  แหม มีถอยลงถอยหลังด้วยนะ แหม มันหาต้นไม้จะเกาะยากว่ะ ไม่มีเลยด้วยซ้ำ ขึ้นมาทางนี้อีกหน่อยได้ปะ แล้วก็ดึงเบรกมือไว้ครับ จะได้ใกล้ๆต้นอันนั้น เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนจะขึ้นไหวนะ เหมือนจะขึ้นไหวนะครับ ยังไงฮะ ดึงเบรกมือไว้ก่อน เอ้ย เอ้ย ไงหลัง <laughs> เอ้ย เรียบร้อย หงายหลังไปแล้ว โอ้โห ตายเลย ไม่มีคำว่ารอดครับแบบนี้นะฮะ แม่ ตายแบบ เขาเรียกอะไร ตายยังเขียด <laughs> เออ โอ้โห แบบนี้ไม่ไหวครับ ตายเลย เราไปเอาวีโก้แล้วดีกว่า วี <laughs> วีโก้แล้วก็แอ่งแมงอยู่นี่ครับ แม่ เรียบร้อยเลยนะ กลับบ้านนะ กลับบ้าน ปรับเวลาก่อน ครับ สองโมง นี่ โอ้ เสียเซลล์เลยนะเมื่อกี้ แม่ ขับมานี่ กลายเป็นว่าเราหงายท้องตึ้มเลยครับ ตายเลย ถ้าอย่างนั้นผมมีอะไรจะเล่นอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือการต่อเชือกพ่วงกับ เอากดผิด เดี๋ยวเราจะทำการต่อช่วงต่อเชือกนะครับ พ่วงกับนี้ ดูซิว่าเราจะหงายหลังไหม อันนี้นี่นี่นี่ดึงเบรกมือไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยหลังนิดนึงครับ อ่า ให้มันตรงๆนะฮะ อ่า ดึงเบรกมือไว้ครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ดึงครับ เอ้ ยกล้อ ยกล้อ เอ้ ยกล้อ ยกล้อ เอ้ <laughs> โคตรแนวออกเลย ยกล้อครับ อ๋อ ยกล้อ ถอยหลังไปนิดนึง รำคาญไอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันขึ้น อ่า ยกล้อฮะ เออ ดูซิว่าจะ จะหงายหรือเปล่า <laughs> เอ้ย ยกล้อ ยกล้อ เอ้ย เอ้ย หัวสั่นหัวคลอนกันเลยทีเดียว เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เออ <laughs> คนจะตกรถแล้ว คนจะตกรถแล้ว อีกนิดเดียว อ้า เอ้ย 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 ยังไง <laughs> คนจะตกรถอยู่แล้ว น่าเรียบร้อย <laughs> ตกรถแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่เจ๋งเลยอ่ะ โอ้โห ร่วงเลยครับ ไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดดึงแบบข้างหน้าบ้างอะ มันจะหน้าทิ่มไหม เดี๋ยวลองดูครับ ไม่ใช่ดิ อ่า ถูกละ ถูกละ ต่อไปก็ดึงเลย หน้าไม่ทิ่มว่ะ แต่ถ้าดึงข้างหลังปุ๊บหน้าทิ่ม เอ้ย หงายหลังไปเลยครับ เรียบร้อยเลยฮะ ตายยังเขียดครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะมาดูว่า อ่า เจ้ารถเข็นคันนี้มันจะลากวีโก้ได้หรือเปล่านะครับ โห เรามาจอดอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ ชึบ อื้อหือ ตรงนี้โคลนหนามาก มาดูซิว่าเราจะลากวีโก้ได้หรือเปล่าฮะ ต่อพ่วงเลยครับ พ่วงกับตรงนี้แหละ แล้วก็สเตียร์นี่ ให้มันเป็นเลี้ยวขวาไว้ตลอด อ่า ดูซิว่าเราจะสามารถลากวีโก้ให้มันคว่ำได้หรือเปล่าฮะ <laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> สรุปคือเราลากไม่ไหวนะครับ วีโก้ไม่มานะฮะ <laughs> ยกล้อ แถมล้อฟรีด้วยนะ นี่นี่ล้อฟรีด้วยครับ อย่างก็เบิร์นยางออกตัวอะไรประมาณนั้นเลยฮะ เออ ไหนเรามาดูวีโก้กันบ้าง วีโก้ครับ วีโก้ วีโก้ลากมั่งนะครับ <laughs> ลากทีเดียวพังเลย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อือหือ พังจริงๆครับ เรียบร้อยไปเลย <laughs> รถเข็นพังเลยครับ เดี๋ยวเราเอารถเข็นเราไปตรงนี้ นี่นี่นี่ ไปลงน้ำไปลงน้ำ นี่หลบไปหลบไปวีโก้เรามาแล้ว นี่ เอ้าไม่เห็นมีน้ำเลยวะ เอาเรียบร้อย วีโก้ฟั่มแล้วครับ โอ้โห เป็นการคว่ำที่อลังการมาก <laughs> คว่ำแบบปักดินอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด เละ บอกเลยว่าเละนะครับ แล้วคนขับรถจริงๆนี่คงจะ ใจหายใจคว่ำ อ่า ล้มเรียบร้อยนะฮะ แหม สุดยอดจริงๆ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามรายการตอนต่อๆไปนะฮะ อย่าลืม <coughs> อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again.